เอางี้ละกันตรงเลยละกันฮารุ
ครับ
กูไม่ใช่เรื่องดี
ไอโจมันไม่กล้าพูด
<laughs> พี่บัง <laughs> หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ พี่บังจะพูดอะไรอ่ะพี่บังจะพูดอะไรอ่ะ
พูดไปปะ ปะพูดไปปะพูดไป
เดินหน้าไปมีตติ้งดูไว้ไหมล่ะ
โอ้โห พี่พี่บังอะไรเนี่ย
แล้ว
พี่บางสวัสดีครับ
ป้ามาแล้วป้าเคลียร์เลย ป้าครับ ป้า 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 ล้อมหนึ่งนะครับคุณฮารุเดี๋ยวเคลียร์ยาว
เครียดเรื่องอะไรคะ
น่าจะหลายเรื่องครับ
แต่เรื่องครับงั้นเอง มันคือความจริงครับ ป้า จะบอกนะป้าไปล้างจานเนี่ย
โดนตบปะเนี่ยไอ้เหี้ยกู โดนกระทืบ
หรือป้าหรือหรือป้าไปจักกิ้งแกรสอ่ะ
เออ
ป้ามาแล้วป้าฮารุมาแล้ว
ฉันเป็นบ้า
ฮารุ
เธอก็รู้ฉันรักเธอ
ครับสวัสดีครับพี่บาง
ครับ
มากก็เธอน่ะสวยเป็นบ้า
เป็นแฟนไอโจแล้วเหรอ
ยังยังไม่ใช่แฟนค่ะแค่คุยกันเฉย
โอ้ย
แล้วทำไมถึงเรียกกันว่าที่รักเลยครับ
มาแล้วครับ
ๆโจเรียกรู้แต่รู้เรียกว่าเธอ
โอ้โหแต่เมื่อวานเธอก็เรียกเขาว่าที่รักนะ
มันคือยังไงครับความสัมพันธ์นี้
ก็ก็คุยกันอยู่ค่ะ
ครับ มีอะไรไหมครับ
มึงมึงให้พี่บังถามดิสลืออะไรมึงอะ
ป้าถามเลยป้าเคลียร์เลย
คุยคุยถึงไหนแล้วครับถึงไหนแล้ว
นะคะหมายหมายถึงถึงไหนอะคะ
ความสัมพันธ์
ก็ก็ก็ถึงคนคุยอะค่ะแบบว่าเป็นยังเป็นคนคุยกันอยู่
คนคุยบอกรักกันไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะ
บอกคิดถึง
โอ้ยอันนั้นโจบอกบ่อยมาก
กูเสีย
เจอกันได้ยังไงอ่ะ
พักรบมาพบรักค่ะ
อ๋อ
นี่
พับลบ
โอ้โหเหมือนบอสเลยอ่ะ
พบรัก
เฮ้ยกิจกรรม
เฮ้ย
เหี้ยไม่ทันละ
แฟกแอลิน่า
ไม่น่าทันละมั้ง
ใครใครเป็นคนจีบก่อน
ค่ะหนูหนูก็ไม่รู้อะ
อุ้ย
คือ
ป้าเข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 าขี่หลังกันอะ
ไมาคือไอเนอร์มันแกล้งหนูในคุกอะว่าแบบว่าไอเนอร์มันแซวโจว่าแบบ ว่าว่าว่าหนูขอถ่ายรูปอะแต่ไอเนอร์มันแกล้งเล่นหนูไม่ได้ขอแล้วทีนี้
ครับ แต่ว่าผมมีใจ
หนูก็มาเจอ
ผมก็เลยใส่เลย
ใครเปิดเพลงวะ
ไว้ป้าหนึ่งขอเดิน
โจมึงเริ่มก่อนเหรอ
ครับ ผมจีบก่อนนี้ครับ
เชียร์ มึงลุย มึงลุยสาว OVER เลยเหรอ
ครับพี่
ป้าเคลียร์เลย
ไอ้เหี้ยนี่ขี้ฟ้องซะด้วยนะไอ้สัส
ไอแซมมึงคิดว่าไงเหมาะสมกันปะ
อ่า
ผม ไม่รู้อ่ะป้าแต่
เป็นเฮียอะไรก็พูดอะไรก็พูดออกมาดิ
ไม่เอาเดี๋ยวครอบครัวแตกร้าว เหมาะสมเลยป้าถ้า ต้องดูไปเรื่อยๆอะว่า ว่า คือพี่ผมให้ใจคุณฮารุไปอ่ะก็ต้องดูว่าคุณฮารุว่าให้ใจพี่ผมคืนมาหรือเปล่า
เชี่ย
ลูลูกก็ให้นะคะถามโจก็ได้
นายผมขอดูใจหน่อยดิ
ไอแซมไอสัตว์ แปลก
แซม
เอ้า
มึงจะไปขอผู้หญิงดูคนอย่างนี้ไม่ได้นะไอสัตว์
ใช่ก็ดูใจ
มันไม่เหมือนกับที่มึงเคยซื้อนะไอสัตว์
ป้า คือไม่ใช่ว่าให้พี่ผมแบบว่า
ๆแซม พูดไป
เอาจริงๆแล้ว ตอนกูมึงช่วยกูด้วยละกัน คือพี่ผมผมเห็นพี่ผมก็แบบว่าโคคุยคุยตอนตอนที่นั่งรถไปกับผมมาพี่ผมตอนที่แบบพี่ผมโทรคุยกับคุณใช่ไหม
ไอเหี้ยมาอีกแล้ว
พี่ผมก็บอกว่าตอนที่ผมร้องเพลงอะไรเงี้ยพี่ผมก็บอกไอ้แซมมึงเงียบดีเหมือนเขาจริงจังกับคุณมากเลยตอนที่คุณงอนเขาอะถูกปะ
ครับ ครับ
อืม ถ้าอย่างเงี้ยคุณก็น่าจะรู้เลยนะว่าพี่ผมจริงใจกับคุณมากน้อยแค่ไหน
อ้าวแล้วลุงไม่จริงไม่จริงใจกับโจตรงไหนอะคะว่า
คุณคุณก็ต้องทำให้ผมเห็นด้วยอ่ะคือตอนเนี้ยผมเห็นแล้วว่าพี่ผมมาให้ใจคุณไปได้ใช่
แล้วมึงเป็นใคร
เป็นเป็น
ควาย
ป้าหนูเป็นน้องพี่โจไง ผมสาตึงแม่งเอ้ยเล่นกูบิดเลย รอฟรีแล้วเมื่อกี้
เขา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 ก็ดีครับพี่บัง
ผมก็อยากเล่นไปงั้นแหละก็นั่นแหละครับ
เขา
ไหนมึงลองบอกข้อเสียของฮารุมาข้อหนึ่ง
ลองดูดูกันดู
แล้วก็ข้อดี
เอาข้อข้อดีเยอะเอาแค่ข้อเสียไหมครับมันน้อย
เอาข้อดีด้วยข้อเสียเออข้อเสียน้อย
ข้อ
ดูผมเป็นตัวอย่างปะ
ข้อเสียก็เป็นคน
งั้น
friendly ครับ เฟร friendly จนเกินไปนิดนึง
อ่าทำให้พี่ห่วงถูกไหม
ใช่ครับเพราะว่าผมเป็นคนขี้หวง
เหมือนหนูเลย ป้าเหมือนหนูเลยอ่ะ
มึงอมที่อะไรในปากอะ
อ๋อโทษทีครับป้า ติ่งอมควันก็เงี้ย
ข้อดีอะไรโจ
น่ารักครับ อยู่ด้วยแล้วผมมีความสุข
เฮ้ย ป้าว่าไง
แล้วฮารุอ่ะ
ครับ
ข้อเสียของไอโจมีไหม
ข้อเสียเหรอคะ
ใช่
ไม่มีอะค่ะโจดี
อุ้ย
ดีทุกอย่างเลย
วิ
น้ำต้มผัก
อืมจริงป้า ขมหวานต้นขมปลายก็เงี้ย
เย้ยเขินวะ
แล้วอย่างนี้แล้วกันตรงๆเลยแล้วกันฮารุ
ครับ
กูไม่ใช่เรื่องดี
ไอโจมันไม่กล้าพูด
<laughs> พี่บัง <laughs> หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ พี่บังจะพูดอะไรอ่ะพี่บังจะพูดอะไรอ่ะ
พูดไปป้า ป้าพูดไปป้าพูดไป
เดือนหน้าไป meeting ดูไว้ไหมล่ะ
โอ้โห พี่พี่บังอะไรเนี่ย
เอาเดี๋ยวหนูไปกินย่างเนยที่รังสิตกันค่ะ
พี่ใกล้ๆผมเลย ป้า
เขาไม่น่าชวนมึง
อ๋อ ย่างในหลังมอเหรอครับ
ไม่ต้องเสือกหลังเฮียหลังบ้านใครก็ไม่ต้องไปเสือกกับเขาอ่ะ
เฮ้ยป้า เบรกล้อฟรีหลายรอบละ
ที่แซมทำมันไม่ถูกไง
อ่าก็แย่เล่น อย่างนั้นเลย
ไปกินกับใครอะฮารุ
อะไรนะคะ
ไปกินกับใครอะย่างเนย
ว่าจะชวนโจไปกิน เห็นโจบอกว่าอยู่รังสิต
โอ้ยหิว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 เลยอย่างงี้หิวเลย
อะไร
เอ้า
ไม่รู้จักกันจริงปะเนี่ย
ไม่แซมพี่บอกแล้วไงว่าพี่มีมีบ้านอยู่รังสิตไงน้องแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แต่กูก็ไปได้นะเขาชวนนะ
อืมพี่บังว่าไงพี่ป้าว่าไปป้า คุยหน่อยดิ
เหี้ยแซมโดนทุกดอก พี่บังนี่เขาแบบ กว่าเขาจะพูดแต่ละคำนะ
สรุปยังไงอะ meeting ดูไว้
ครับ
ครับนี่คือไปนะไอโจ
ฮะ
พี่โจเตรียมไว้ด้วยเลยสามสามถึงหกพัน ต้องจ่ายเพิ่ม
คือเธอจะไปเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไปค่ะไม่ไป
เห็นไหม เขาไม่ไปครับ
แต่เดี๋ยวไว้หนูไปกับโจสองคนก็ได้ครับ
เชี่ย
ป้าหนูอยากได้อย่างนี้บ้างอะ
โอ้ยจะเสือกเสือกเรา
ป้า
กำลังจะกินแกะ
วันวันๆอยู่กับโจทำอะไรบ้างอะ
จกปูนครับ
ไม่ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
เอา
อ่าใช่แต่โจจกนะหนูไม่ได้จก
เขารวยแล้วครับ เขาเลยไม่ต้องทำอะไร
ไม่ได้รวยค่ะแต่โจเป็นภาระอยู่
เอา เอา มึงดูดิมึงดูพี่บังก่อนอย่าพูดดิ
ใครนั่นในอีโววะ
ผมผมว่าพี่กับพี่โจ
ครับ ตักเลี้ยง คุยกับบังต้องมีเวลาว่างพอสมควร มึงดูดีกว่าจะพูดแต่ละคำ มึงดูดิ
ป้าพูดไป
ฟัง
ต่อ
ไอ้เหี้ยแซมอยากฟัง ไอ้เหี้ยแซมรอไม่ได้ไอ้เหี้ยแซมรอไม่ได้
ไอ้แซมไม่ได้ถามไหม
ไม่มีนะครับ คือ โอเคอ่ะก็ถ้า ถ้ารักกันก็รักกันนานๆครับ ก็ดูแลดูแลด้วยกันแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่บังขอบคุณครับน้องแซม
กูพูดเมื่อกี้
สองรอสิรอ
โอเคพี่
เจอกันครับพาเจอกัน
ครับเดี๋ยวผมไปทำงานแล้วครับพี่
ป้าเดี๋ยวตอนของหนูป้าแบบนี้เลยนะ พูดแบบนี้เลย
เฮ้ยเขามาทำอะไรเนี่ย
ก็ตอนแรกไม่อ่ะอันนี้รถเธอใช่ไหม
อืมไม่ไป
อ่าเธอขึ้นรถมา คือคือตอนแรกอ่ะพี่บังพี่บังเขาคุยเรื่องไอ้แซมกับหญิงอยู่เพราะไอ้แซมอ่ะมันเพิ่งรู้จักหญิงแล้วมันชวนหญิงไป
อ่ะ
meeting พอคุยเสร็จจะไหมเขาก็จะไปทำงานกับเธอไง
อ่าฮะ
แล้วพี่บังถามว่าเขาคุยกับใครอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเธอแล้วเขาก็ไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ แล้วกลับมาทีนี้เขาเห็นเธอมาอยู่บ้านแล้วแล้วเธอก็ยืนคุยกับพี่บังอยู่แล้วเขาดูในทวิตเตอร์เขาเห็นพี่บังเรียกเธอไง
อ่า
พี่บังเขาก็จะถามเฉยๆมั้งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันพี่บังเขาก็ปั่นแหละเธอว่าไม่ต้องคิดมาก คือเขาก็ไม่เขาเขาคือเขาว่าไม่ได้บอกพี่บังเรียกมานะคือพี่บังอ่ะเรียกเอง แล้วกูขับรถวนทำไม ได้ดอกเปล่าวันเนี้ย
ได้
แต่แต่แต่เขาดูซ้อมที่รักด้วยนะที่รักโคตรโหดอ่ะแบบเก็บช็อตเก็บสองอ่ะ แบบหลบหลบแล้วแบบฟันอ่ะ เอ้า
แล้วให้เขาสอนไหมล่ะ
สอนครับ
แต่อะ
สอนแบบจับเมาส์อ่ะ
แต่เขา อืม
อืออะไร
จับเองไม่เป็นเหรอ
ก็ไม่รู้มุมไงไม่รู้เหลี่ยม
เธอวันนี้ว่าอะไร
วันเสาร์
วันเสาร์สีอะไร
แป๊บนึงนะ วันเสาร์สีอะไรอะเธอเขาไม่รู้อะ
สีม่วง
แต่พี่บางเขาก็อาจจะพูดแต่ละคำเนาะเธอว่าไหม
ไม่เขา เขา เขาแบบเขาบอกพี่บางเหมือนพี่อ้วนอ่ะเขาเลยไม่ค่อยอยากคุยไง
เธอกลัวเหรอ
ใช่
พี่บางเขาปั่นเฉยๆเธอไม่ต้องคิดมาก เธอดูดิเขาน่ารักอะ
อะไร
ชุดของ เอ็น ที อาร์
อ๋อ
เธอใส่เสื้อเสื้อนี้ไหมที่รัก นี่นี่นี่ เอามันไม่มีสีม่วงเหรอ
เธอจะพาเขาแต่งตัวเป็นแน่อ่อนเหรอ
วิ นึกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นเขาให้เธอเลือกวันหนึ่ง
ไม่เอาให้เธอเลือกเขาเลือกเขาเลือกไม่ดี
เพราะว่า ไม่เพราะว่าเพราะว่าเขาให้
ไม่เอาเขาอยากให้ที่รักเลือกเขา
เขาเขาเลือกมาสองวันละ
ไม่เป็นไรเขาอยากเดินตามที่รัก
ไม่แต่เขา
อ่ะงั้นอันนี้
เขาอยากให้
งั้นอันนี้
เธอผู้หญิงมันไม่มีปะ
มันเหรอลองอันแรกๆเลยอะเธอลองดูดิ
เธอมาเลขอะไรเธอพูดมาดิ
เออเลขเจ็ด ชัวร์ลายไป <laughs> กลัวได้ลบ เธออยากเห็นลายสักเขาไหมเขาไปสักมา
เธอผู้หญิงไม่มี
อ๋อเหรอเดี๋ยวเธอเลือกเลย
จะเจออีกกันเนี่ย
อุ้ย สวัสดีครับพี่บัง
เฮ้ย
ครับ
กูให้แซมตามกระทืบกูสองคนอะ กระทืบมันให้กูดูหน่อยดิ
แล้วมันจะมาเจอมาเจอไหมอ่ะ
ไม่รู้
โอเคครับ มันมีมีดอะพี่บังดูหลังให้หนูหน่อยนะ ต้องดูเอง อ๋อเหรอมันม่วงเหรอเลขอะไรอ่ะ
เลขสี่ร้อยสี่สิบเก้า
โอ้โห
อ่ะอ่ะเธออันนี้มองยังอ่ะอันนี้มองยัง
อุ้ยอุ้ย อ่าอันนี้ม่วงอันนี้ม่วงอันนี้เลขอะไร
สี่ร้อยสี่สิบเก้าไงจะเปลี่ยนสี
เขาเขาเลื่อนแป๊บ มืออีกอ่ะกูบอกให้ว่ามือมืออีกอ่ะ อื้อหือแล้วกูโดน แล้วกูโดนคาร้าน พี่บัง ล้านเปอร์เซ็นต์ เธอหน่อยเธออื้อหือเหยียดแม่ ทรงเก็บหมดด้วย โดนไหมนี่แต่งตัวอยู่ข้างมันไม่ร้อนไม่หนาวเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยแซมไอ้เหี้ยแซม ไอ้สัตว์ เหยียดแม่ เฮียแซมมิถือ dagger เหรอวะ อื้อหือ